รอดรอด ยังไม่ไปถึงตัวป๋าเลย
ไปสิไปหารถป๊าป๊าให้เจอ
ไปเร็ว มาขอกินขนมเลยได้ไหม
กินได้
เกมหยุดวิญญาณของ หมาไม่ขึ้นมาเหรอ
เตะเตะไปถึงนู่นแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ยังไม่ได้นะครับ
มาดูกับเขา เปี
เก่งมาก
มามาจะจะอยากไปเล่นน้ำ
ที่ไหนอ่ะ
ตรงที่มันมีหินอะ
เออ ไว้ก่อน ไป ระวังล้ม ระวังล้มนะครับ
มาเอามือละ
ฟืนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เอามา
ไม้
ไม้เอามาทำอะไรครับ
มาเอามาเผา
เอามาเผาเรียกว่าฟืน ครับ
ไม้
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเผาตรงนี้นะครับ เป็นฟืนนะครับ
ไม่ต้องมาแย่ตัว นี่เนี่ยตูดเอ๊ะ เด็ดหยุดเลย เอาถุงเลย นี่ไงถุงถุง วิ่งถุงเลย เกมหยุดวิญญาณของ หมาไม่ขึ้นมาเหรอ แม่ แม่ขอเล่นหน่อย มาเนี่ยอะไรมาเนี่ย
ขอกินด้วยสิ
มาเนี่ยอะไรเนี่ย
เปค่ะ
มามาอย่าอย่าบ้านไม่อย่าบ้านเกิด
ขอกินด้วยสิเธอ
มาขอกินขนมเลยได้ไหม
กินได้
เดี๋ยวเล่า
อืม ไม่รอปะเจแล้ว ไปก่อนเลย ปวดขี้จะตายแล้วบอกสิ
เอาเลย
เร็วๆเร็วๆไปเร็วๆ
ไม่ไปแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าน้องขี้โม้
ไปนู่นเลย ไปฝั่งนู้นเลย เดินไปตามถนนเลย ห้องน้ำอยู่ข้างบนตรงนู้น
ก็มันยังไม่ก็มันยังไม่ไปถึงตัวป๋าเลย
ไปสิไปหารถป๊าป๊าให้เจอ
ไปเร็วนะ นี่จะเป็นปีศาจ คือเป็นทางไหนตรงนี้ เอา ไปรุ่นน้อง
โอ้ย
แกคือรุ่นน้องของฉัน ฮะมันไปทางไหน
ไปทางนั้นแหละ ไปเลย ไปเลย
ไปข้างล่าง นี่นะติดแต่มาหรอกอ้า
ตอนเราขึ้นมาก็ขึ้นอย่างนี้แหละ